วันนี้เราจะมาขจัดคราบรักแร้เหลืองที่เสื้อเชิ้ตสีขาวกันนะคะ ลูกค้า รักแร้เหลืองเลยนะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้เลยนะคะ เราจะใช้นะคะ สเปรย์อเนกประสงค์ร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ลูกค้า อันนี้เราจะทำแบบให้ออกอย่างไวนะคะ ลูกค้า เฉพาะจุด เราจะเอาไฮเตอร์มาเลนี่นะคะ ใส่ขวดสเปรย์แล้วก็ฉีดอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ขจัดเฉพาะจุดนะคะ แล้วก็สเปรย์อเนกประสงค์ฉีดตามอย่างนี้เลยนะคะ หลุดง่ายออกง่ายนะคะ แต่จะแนะนำให้ทำเฉพาะสีขาวนะคะ สูตรนี้ แล้วเราก็แปรงไปอย่างนี้นะคะ แป๊บเดียวก็หลุดออกหมดแล้วนะคะ ไวด้วยแล้วก็ออกง่ายดีด้วยนะคะ ลูกค้า ดูนะคะ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำ ข้างนี้ทำแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ความแตกต่างนะคะ หลุดไปเลยนะคะ อันนี้รับประกันเลยนะคะ หลุดแน่นอนเลยนะคะ กับเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ ขจัดคราบรักแร้เหลือง กับสเปรย์อเนกประสงค์ร่วมกับไฮเตอร์มาเลนะคะ ใช้วิธีนี้ทำนะคะ หลุดแน่นอนค่ะลูกค้า นี่คือวิธีการสาธิตที่ดีๆ และผลิตภัณฑ์ที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอแนะนำ ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่ไม่พลาดผลงานที่ดีๆ ของร้านมีมีซักอบรีดขอบคุณค่ะ